ไว้ที่ไหน
ดาวิดา
หอมอ่ะ
เอาเหรอ ตัวว่าตัวว่าครับ บอกให้ทำบอก
เฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่าเมื่อกี้ผมก็โทรหา หาน้องไอ้เมย์ น้องแต่มันไม่มี เออ โอเคแล้วแล้วพ่อว่าไงบ้าง แล้วพ่อว่าแล้วพ่อว่าไงบ้าง เออไปถูกใช่ป่ะ พี่อ้อยไอ้พี่ดาไปถูกใช่ป่ะ
แม่แม่ให้วาน
แล้วนัดเด็กที่ไหน ถ่ายสนามกีฬาภูปะแล้วจะจะย้อนไป ภูมิ
มาพร้อมครับทุกคนประจำที่เลย แฟนคลับน้องน้องริทเริ่มไล่หลอนนะครับตอนนี้
ไม่ใช่ถ้า ถ้าเขาถ่ายภูปะเราก็ลงภูปะแต่ถ้า
แฟนคลับเตรียมตัวครับ
เออไม่เป็นไรเขานัดที่ไหนก็ลองลอง อ๋อกี่โมง อ๋อแล้วพี่ดานัดเด็กกี่โมง บ้าน บ้านบ้านอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคโอเคก็คือ เออก็คือครบแล้วใช่ป่ะ เออแป๊กมาคุยกับแป๊กกันเลย
นั่ง stand ไหมอ่ะ มันเริ่มไม่มีคนนั่ง stand แล้วขอที่คืนด้วยนะ
อาเชิญ
นี่ นะนะมานั่งแทน
เบียดเบียดกันหน่อยเพราะตอนนี้มันดูโล่งนะดูโล่งไป
กลับกันหมดแล้วอ่ะ ฮะ
พร้อมไหมครับตรงไหนยังไม่พร้อมบ้าง ขอเช็คหน่อย ก็พร้อมนะครับตอนนี้ครับ น้องๆแฟนคลับตรงดูพร้อม พิธีกรพร้อมไหม พิธีกรพร้อมนะครับแขกรับเชิญพร้อมนะครับ
ไปนั่งนู่นเถอะลูกมันไม่มีคนละ
อ่ะขอเช็คเสียงสักทีนึงครับมาพี่บอลมา เช็คเสียงพี่บอลครับ
สวัสดีครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแอะแอะ
โอเคครับต่อไป ตั้งบริบูรณ์
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับผม
มันมันมันน่าจะเริ่มเย็นได้แล้วเนาะตอนเย็นเย็นมืดๆเนี่ยเนาะ
โอเคครับต่อไปเลย จัดยกจัดยก
พี่เจี๊ยบ พี่เจี๊ยบนี่ดินั่งนี่ดิ
โอเคยกโอเคครับ
อานไปนั่งเป็นเพื่อนกับเพื่อนดิเออ
ต่อไปนุ้ย
นั่งนี่ดิ
จ๋าหนุ่ยครับ test test
นุ้ยเรียบร้อยจ้ะต่อไปข้างล่างใหม่ใหม่ใหม่
เออ เออ แล้วพี่อ้อมอยู่ไหนอะ
เช็คเสียงใหม่หน่อย
ไม่เอาพี่ต้องมานั่งด้วย
จ้ะ โอเคเรียบร้อยจ้ะ พี่ฤทธิ์ โอเคเรียบร้อยครับ ม่อนจ๋า เรียบร้อยจ้ะพี่มอสครับขอเสียงหน่อยครับพี่มอส
ฮะ เก้าอี้หรือว่าบันได
โอเคครับพี่มอสขอบคุณครับ เป๊กจอนพี่เป๊กขอเช็คเสียงหน่อย โอเคครับเรียบร้อยเสียงหมดครับ
ตบมือแก๊งนั้นเมาแล้วหรือยังเนี่ย
เขายืนคุยกันก่อนนะ
ดีเจนซี่ เมาหรือยังดีเจนซี่ครับ แล้วแต่ แถวหน้าเลย แถวหน้าเลย อ้าว อ่า นั่งนี่เลย เป็นเด็กดี
ไม่เลยไหมฮะต้องสลับกันนะ ไม่ได้
ไม่สลับ
แหม ไกลแค่นี้
นี่ไง
ขยับไปสองเมตร
นี่ไง ขาวชมพู ไม่ต้องตกลงเก้าอี้เจอไหมล่ะ
เอาเก้าอี้แล้ว ไม่เจอ เอ้ย
เอ้า
มาเรียนครบถ้วนอยู่ในห้องเรียนของเราหรือเปล่า
มีใครขาดเรียนไปหรือเปล่านะเช็คชื่อแล้วกันนะครับ
เริ่มต้น
เช็คเลยแล้วกันอ่าดู หน้าคนแรกเลยนะฮะเอาคนแรกเลยดีกว่าพี่ตั้มบริบู
ถ่ายไปหมดค่ะตอนถ่าย
รณ์ นายครับนายนะครับเออโอเค
หมายเลขสองริทเดอะสตาร์
และนี่นะฮะน้องนนท์เดอะสตาร์
เลขที่สี่มอสปฏิภาณ
ต่อไปเลยสาวหล่อรุ่นใหม่ครับ
ดีเจนุ้ย อี เอฟ เอ็ม
แล้วก็แน่นอนครับพี่บอลเชิญยิ้ม
และคนนี้หน้าตามีอารมณ์ร่วมที่สุดที่สุดเลย
ครับผม
โจ๊กโซคู
พระเจ้าพระเจ้า
อยู่กันครบนะฮะตอนนี้เช็คชื่อก็แปดคนครบนะฮะในรายการรถโรงเรียน First Class
ใช่แล้วครับก็จริงๆแล้วผ่านมาสอง week ด้วยกันนะครับก็ week ล่าสุดเนี่ยก็คือเจอน้องนทแล้วก็น้องริทนั่นเองแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็เป็นคุณหมายแล้วก็คุณยุ้ยนะครับสัปดาห์นี้ครับอีกสองคนดังของเราที่จะมานี่เลยอยู่หน้าชั้นเรียนแล้วก็มาพูดคุย
ใช่ครับ
present กันกับเรื่องราวในอดีตนะครับโอ้โห
ผมพร้อมแล้วครับเฮ้ย
วันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ
รอเขาประกาศก่อน
นั่นก่อนเออ
สองคนจะเป็นใครดี
เขาบอกได้เลยว่าแบบสร้างรอยยิ้มแล้วก็โอ้โหทุกคนที่ต้องโดนใจเออนะครับเพราะฉะนั้นเชิญเลยดีกว่านะครับนะฮะตอนนี้ถึงคิวของพี่โจ๊กโซคูลแล้วก็พี่บอลเชิญยิ้มแล้วครับ
นั่งเลยนั่งเลย นั่งหน้าพี่ก็ได้
สวัสดีครับพี่บอลพี่โจ๊กนะฮะ
ตัวเสียมตัวเสียม
ตัวเสียม
เอานะโจ๊กมันเอามึงเอาป่ะ แล้วก็เกิดแมตช์ของโจ๊กโซคู
อืม
หลังห้องเรียนตอน ห้าโมงเย็นครึ่ง
นี่คนที่ไหนนะฮะผมเย็น
โจ๊กตลอด ปกติคนแน่นวันนั้น คนก็ค่อยเดินออกกันก่อนมวยจะเริ่มแล้วบอกเออมึงไม่ได้ดูแล้วจะต่อยแล้วต่อยผมดูมวยแค่
ครับ
แค้นแค้นนั่นแหละแค้น
มีคนดูอยู่ประมาณ เจ็ดแปดคน นะครับก็เริ่มต่อยกันแบบนี้ฮะ เอาเลย อันนี้โดนท้องและไอ้นั่นก็ ดาม
ดอกเดียวเลย
แล้วผมก็
คุณเลยหนีไป
อ่า
หรือว่าเขาหนี
ผมก็เดินชนะไงเดินชนะเดินแบบบอกแล้วมึงอย่าลุกหลัง
นี่
ตอนลงมานั่นนี่คือตอนที่เริ่มต่อยกันเนี่ยคือเหมือนผลักกันไปผลักกันมาอย่างเงี้ย
อ่าผักป้า
เออ
มันเนี่ย
โอ้
ยอมแล้วแค่นั้นจบเลย
ซึ่งก็ไม่ได้แรงเลยเลยครับ ดูอาการแล้ว ดูอาการแล้ว ไม่ค่อยอยากจะ
เพราะไม่ค่อยอยากจะต่อยกันมากกว่า
ก็ถือว่าจบกันไปสำหรับประวัติศาสตร์นี้
มันดูเดือดมาก มันเข้มข้นเลือดสาด
ยังไม่หยุดเล่าอีกเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเกิดมวยแคระ
เออเดี๋ยว
จริงเลยเนี่ย
พี่จอนบอกว่าพี่จอนบอกว่ามันใช่เอาเปล่า
อย่าไปเสี่ยง
เราไม่เสี่ยงอ่ะอ่ะ
โอ้
แต่ว่า
พี่บอลไม่เล่าบ้างอ่ะ พี่บอลไม่เล่าบ้างอ่ะพี่
พี่เล่าไปแล้วไงเนาะ
ไม่ใช่ที่โรงเรียนพี่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาก็ที่พี่ไปตกกับพาโลงอ่ะ พาโลงมาเห็นพี่บอลไง
ใช่
พี่บอลเขากำลัง เขากำลังขโมยโถส้วมอยู่ มาเห็นไงเฮ้ยหนู ทำอะไรอ่ะ ตบพาโลงคว่ำเลยเนี่ย
ตอนไหนวะ
เอามาเรื่องของคุณโจ๊กต่อดีกว่า
เดี๋ยวขอต่อยนิดนึงครับคือเป็นลูกไล่ก็เลยต้องตีซีกับหัวโจกอันนี้ผมได้ข่าวมา
ไม่ใช่ก็คือ
เราก็เป็นแฟนคลับพี่โคด้วย
มันคือ
เป็นตุ๊ดเป็นอะไรนะเป็นตุ๊ดเป็น
เรียกว่าการสนใจวงการบันเทิงทำให้คนได้เข้าสู่แวดวงหัวโจกใช่ไหม
ใช่ก็สนิทกันจากนั้นก็เขาก็ จะสละเวลาจากแก๊งนักเรียนก็มาอยู่กับผมนี่แหละมาเป็นเพื่อนกันจนผมให้คำสัญญาว่า ใช่ไหมให้คุยเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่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 
จนจนผมให้สัญญาว่าเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ
เดี๋ยว
อาชื่ออ่ำชื่ออ่ำเฮ้ยอ่ำเราเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ
คืออันนี้คือจากเขาเป็นหัวโจกเราก็มีโอกาสได้ทำความรู้จักเขา
แล้วก็สนิทกัน
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
ครับผม
คือเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนซีเลย
มากมาก
ซีเลย
ครับเดินกลับบ้านด้วยกันทุกวัน
ก็
เลยวันนึงนั่งกันใต้ต้นไม้บอกว่าเฮ้ยเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ
เออ
มันบอกไม่เอ้าทำไมอ่ะ กูเคยพูดกับคนอย่างนี้ไว้หนึ่งคนตอนประถม
เออ
แล้วแล้วก็สัญญากันว่าจะเป็นเพื่อนตลอดไปพอมัธยมมาเจอหน้ากัน ไม่ทักมันไม่ทักอ่ะ
เออ
ก็เลยมีความรู้สึกเจ็บตรงนี้ก็บอกว่าจะไม่สัญญาใครอีกแล้วเพราะคนเราพอย้ายโรงเรียนมันเปลี่ยน ไม่ต้องมาสัญญาอะไรกันทั่วไปเฮ้ยแต่กูจะไม่ทำเหมือนมันเว้ย
เออ
กูอะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานไหนกูจะเป็นเพื่อนมึง
เออ
จนวันเวลาผ่านไปก็ย้ายโรงเรียนก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ จนไปออกออกเทป เริ่ม
อ่า
จากโทรมากๆก็โทรน้อยๆขับรถผ่านหน้าบ้านเคยแวะก็เริ่มไม่แวะ
อ้าว
โทรน้อยลงน้อยลงน้อยลงแต่ก็คิดถึงว่าเอ้ยเดี๋ยวโทรเดี๋ยวโทรก็ยังจำกันได้อยู่เดี๋ยวโทรก็ไม่โทรสักทีจนวันหนึ่งตอนเช้าได้รับข้อความว่า อ่ำเสียชีวิตแล้ว ก็ ทุกวันนี้ผมก็ ถ้ามีโอกาสก็ผ่านบ้านเขาแล้วก็เข้าไปในห้องเขา ห้องเขาพ่อแม่เขาก็ยังทำทุกอย่างไว้เหมือนเดิม ประตูที่เซ็นรูปโจ๊กโซคูเขียนโจ๊กโซคูตั้งแต่ยังไม่ได้ออกเทปก็ยังอยู่ที่ประตู แล้วก็ทุกอย่างในห้องเหมือนเดิมเหมือนตอนผมอยู่กับเขาในห้องแต่มีกรอบรูป มาให้ นะเปลี่ยนบรรยากาศ
ไม่คิดว่าคนรอบๆอย่างโจ๊กจะมีมุม แบบลึกๆขนาดนี้
แล้วเราเราเรารู้สึกเสียใจไหมครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็รู้สึก ก็รู้สึกได้เลยว่าใครที่รักกันมากๆก็อย่าห่างกันมากนะเพื่อนมีอะไรรักก็โทรหากันบ่อยๆ
ฉะนั้นถ้าหนึ่ง message หรือหนึ่งข้อความตอนนี้ถ้าพูดถึงอ่ำได้อยากจะสื่อสารหรืออยากจะส่งข้อความอะไรถึงเขา
ก็คิดว่ามีความรู้สึกหลายๆครั้งก็ยังมาวนเวียนอยู่ในชีวิตผม มีครั้งหนึ่งเขาเขามาเมากับผมเลยนะ มาแยกอกหักมา แล้วก็มาบอกว่าช่วยแต่งเพลงให้ทีชื่อเพลงกี่ปีก็ไม่มีความหมาย ผมรู้ว่าโดนผู้หญิงทิ้งคบตั้งหกเจ็ดปี ผมก็เออเดี๋ยวแต่งให้แต่งให้เขาเสียชีวิตไปแล้ว มีวันหนึ่งอ่ะวันที่ไป งานศพเขาอ่ะผมไปเคาะลงเขาบอกว่า ตามมาดูช่วยผม แล้วผมก็นั่งมีการมีการกินกันหลังคอนเสิร์ตก็เว้นเก้าอี้เขาให้ผม ให้เขาที่ แล้วผมก็นอนหลับแล้วในฝัน ก็เหมือนเขามาให้ผมแต่งเพลงให้เขา แล้วจากที่ผมเป็นปีแต่งไม่จบผมแต่งจบหมดเลยแป๊บเดียวแล้วตื่นขึ้นมาก็เห็นเขาอยู่ก็เห็นแล้วหลังแรกไม่ใช่เรื่องนี้นะก็คือว่าเราเราแต่งอะไรแล้วก็จะบอกเขาว่า แต่งแต่งเพลงให้เสร็จ
ก็คือคล้ายๆว่าที่มาของเพลงนี้ก็มาจากอ่ำนี่แหละ
ครับ
แล้วกี่ปีไม่มีความหมายตอนนี้คือปล่อยให้ได้ฟังหรือยังครับ
ครับก็ ฟังอยู่คนเดียวเนี่ยครับ
ครับผมโอ้ยแล้วไม่คิดจะปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ฟัง
อาอาจจะปล่อยเป็น อี พี สิบเอ็ดก็ได้
น่าจะปล่อยมาเพราะผมได้ปล่อยให้น้องผมฟังน้องผมก็ตายไปด้วย น้องตายตั๊กชื่อตั๊ก วันนี้เขาก็วนเวียน
มาว่ามุกเอออ่ะโอเคยังไม่หมดเล่นเรื่องราวแบบพิเศษพิเศษอย่างนี้
กี่ปีก็ไม่มีอะไร
ใช่เรียกว่ามิตรภาพก็ว่าได้นะครับแต่ว่า
เพลงนะเพลงนะกี่ปี
กี่ปีไม่มีความหมาย
เพลงนี้กี่ปีก็ไม่มีอะไร
สมัยเรียนคุยอะไร
อยู่เรื่อย
คุยนิโคอย่างผมสมัยเรียนคุยเพลงเขานะ
พี่โม
โอ้โหสมัยดังมากเวลานั่งเอาเวลาดูมิวสิกเราก็เต้นเพื่อนดูไงนะเอาสมมติฮัลโหล
วันนั้นเต้นไปเต้นมากางเกงเป้า
ไม่เต้นอีกเลย
แล้วก็เป็นตัวตลกให้เพื่อนดูไงเวลาเพลงเพลิงเอ้าแมวหมูเต้นคือเราก็ดูไงช่วงนั้นเพลงก็ดังมาก
เออ
เมื่อสี่สิบกว่าปีที่แล้ว
นานไป อันนั้นนานขนาดเขาเป็นซุปตาขนาดนั้น
ครับพี่มอสเขาก็มีเพื่อนสนิทเหมือนกัน
ครับ
ที่แบบรักกันมากเหมือนกันพี่มอสลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เอ่อเรื่องโจ๊กนี่ก็เสียใจด้วยนะ
ครับ
เมื่อกี้ฟังแล้วรู้สึกซึ้งนะครับแล้วก็แล้วก็รู้สึกถึงความเป็นแบบมิตรภาพของเพื่อนนะครับบางทีบางทีเอ่อ ผมไม่รู้ว่าดาราท่านอื่นเป็นหรือเปล่าแต่ผมทำงานตรงนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ เราเราเรามีจุดมุ่งหมายแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่ จนบางครั้งเราลืมเราลืมที่จะ นึกถึงเพื่อนไป